สนับสนุนโดย G-View ถ้าไม่อยากให้ Computer ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View NVIDIA Quadro มาตรฐานใหม่ของคนใช้การ์ดจอ Hardware House Smiley ไอ ที ASRock Motherboard ที่เกมเมอร์และ Overclocker เลือกใช้ ASUS ZenBook The Incredible Ultrabook
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับ OverclockZone ที วี
ครับ
ครับอยู่กับผมนายไอซ์ครับ
และผมนะมิสเตอรี่ครับ
เฮ้ย
ให้เขาวันหนึ่ง
<laughs> วันหนึ่งเออจริงๆวันนี้เรามี product มา
yes
นะครับ เรียกได้ว่าเป็น product ใหม่ด้วย
ยังไม่เคยเห็นนะ
ยังไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน
เห็นบ้างในแต่ในรูปภาพ แต่ก็น้อย
ใช่ วันนี้ตัวเป็นๆเลย
คือเราเนี่ยชอบได้รับอะไรที่มันแบบเหนือกาลเวลา
เหนือกาลเวลา
ยังไม่มีขายเลย
ปุ๊บ
ยังไม่เปิดตัวเลย
ใช่
มาแล้ว
แต่พอเรา on air ปุ๊บ
ปุ๊บ
เต็มเลย <laughs> ไม่ใช่ ก็วันนี้จะเป็น product จากทาง ASUS นะครับ เป็นโน้ตบุ๊กที่เรียกได้ว่าโน้ตบุ๊กแห่งยุค ผมว่า
เพราะอะไรถึงเป็นโน้ตบุ๊กแห่งยุค
ยุคนี้มันยุค Transformer ไง แปลงร่างได้
อ๋อ
นี่นั่นไหลกิ๊บเลย เอ่อ product นี้ชื่อว่านี่ครับ ASUS Transformer Book
อ่าฮะ
นะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยมีรุ่นเล็กๆที่เป็นอ่า ASUS Transformer Prime หรือ Transformer TF สามร้อย อะไรพวกนี้
อ่า
อันนั้นจะเป็นรุ่นเล็กๆ
ตัวเล็ก
ตัวเล็กๆ เป็น tablet เล็กๆ หน้าจอสิบ
ๆใช่
นิ้ว
อืม
นะครับ ตัวนี้ตัวใหญ่เลย ขนาดพอๆกับโน้ตบุ๊กเลย
คือ คือมันมันที่เขาเรียกว่า Transformer Book เนี่ยเพราะว่ามันเหมือนกับว่าพอแปลงร่างปุ๊บ
ครับ
มันเป็นโน้ตบุ๊กเลย
ปุ๊บ เป็นโน้ตบุ๊กเลย
ใช่
นะครับ ก็มีมีสองโหมดด้วยกัน
ครับ
นะครับ โหมดโน้ตบุ๊กแล้วก็โหมด tablet นั่นเองตัวนี้
ใช่ มันเป็นอัตโนมัติโหมด
ครับ
ถอดออกมาปุ๊บ เป็น tablet
ปุ๊บอ่า
อ่า พอประกอบเข้าไปปุ๊บ
เป็นโน้ตบุ๊ก
เป็นโน้ตบุ๊ก
อ๋อ นี่เขาเรียกว่าอัตโนมัติโหมด
อัตโนมัติโหมด ไม่รู้จะทำให้มันยุ่งยากทำไม
เรายุ่งยากใช่ไหม
อืม ก็ต้องเราสิ จะใช่เขายังไงล่ะ
<laughs> เออ ทีนี้ก่อนที่จะดูตัวนี้
ครับ
มาดูอุปกรณ์ bundle กันก่อน ด้านหน้า
จ้ะ
นะครับ มีรูปของตัว product
อ่าฮะ
แถมมาให้
ครับ
นะครับ อันนี้เขาแถมให้
อันนี้เป็น bundle
จ้า ไม่ต้องห่วงเลย
ใช่ใช่ไหม
ใช่ครับ <laughs> เอาสักหน่อย
อ่ะ
ทีนี้อุปกรณ์ข้างใน
จ้ะ
มีอะไรบ้าง อันนี้เราเก็บไว้
อ้าวหายไปไหน
อ้าว หายไปไหน
เอาขึ้นมาครับ
จริงๆเราชาร์จไว้อยู่ สดๆเลย
อ้าว
อ่าอ่ะ
ไม่มีการโกหก
นี่ อะแดปเตอร์ครับ
ครับ
อันเบล่งเท่งเลย
น่ะ
นะครับ จริงๆมันถอดหัวได้
ยังไงอ่ะ
นะครับ ไม่ใช่
ไม่พ้น
ไม่ค้านผมสักหน่อยเลยนี่มันถอดหัวปลั๊กนี่นี่
อ๋อ
นะครับมันเปลี่ยนได้
ให้มาหัวเดียวเหรอ
อันนี้ตอนนี้เขาให้มาหัวเดียวนะครับจะถอดเปลี่ยนทำไม
คือให้มาถอดเก็บง่าย
อ๋อเก็บง่ายนะครับ
จริงๆอยากให้มันเป็นหัวแบบ สองขาแบนอะ
อ๋อบ้านเราใช้ง่าย
แต่มันไม่ทน
ใช่
ไอหัวเนี้ยทน
แต่มันชอบหลวม
มันไม่ค่อยมันไม่มันไม่ฟิตกับรูอะ
ครับ
คือแบบ โอ้
ก็หลวมไง
อืม
<laughs> ก็จริงๆมันก็ไม่ฟิตกับรู
ใช่
เออ
ปลายสายอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นหัวแบบนี้เขาเรียกว่า
ครับ
magnetic ดี ซี connector
นี่โอ้โห
มันจะเป็นหัวแม่เหล็ก ดูดแรงมากผมขอบอก
คุณดูดเข้าไปปุ๊บเลยฮะ
เดี๋ยวจะเดี๋ยวลองเสียบให้ดูว่ามันดูดแรงยังไง
ฮะ
นะครับ
ไปเร็วๆกันเลยดีกว่านะครับก็มีอุปกรณ์บันเดิลอีกนะครับอันนั้นไปไหนครับ
ครับ ไปเร็ว
อ๋อไปเร็วๆอันนี้ก็เป็นพวก ใบรับประกัน
ๆอ่า
นะครับแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าไกด์
guidebook
ใช่ครับนะ ครับ
user guide
ใช่อันนี้
คือ
ตีนตุ๊กแก
อืม
นะครับเอามาจากตุ๊กแกตัวเป็นๆเลย
อืม
เกาะแน่นหนึบเลยวุบ
แปะเลย
แปะเลย
จักกิ้มนี่คือจิ้งจก
ครับ
ส่วนต๊กโตนี่คือตุ๊กแก
ครับ
โตมาจนแก่เพิ่งรู้ตุ๊กแกก็คือต๊กโต
เออ นั่นไง มัน
จักกิมก็คือจิ้งจกตัวต๊กโตคือตุ๊กแก โตมาจนแก่เพิ่งรู้ตุ๊กแกคือต๊กโต
เฮ้ย มันเข้า product
โอเค
วันนี้ไม่ใช่เทปข่าว
อ๋อลืมลืมลืมติดอารมณ์มันอารมณ์มันได้ไง
เออ อ่ะ product เลย product เลย
หมดยาง product
มาหมดแล้วผมเอานี่ลง
จะเอาที่อะไรก่อนดีอะเอาตัวนี้ก่อนเลย
ครับ
ตัว main เลย
ที่เขาเผาศพนะ
อากุศลธรรมากุศล
ไม่ใช่ ไม่
ธรรมาอ๋อไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่อันนี้คือตัว main ก็คือตัวตัวหลักของเขาตัวไฮไลท์คือ
ตัวหลัก
Transformer นั่นเอง
นี่คือ Transformer
อันนี้คือ book
อันนี้คือ Book
รวมกันเป็น
Transformer Book
นั่นแค่แค่นี้เราก็เอา
อืม
นะครับอ่ะมันเป็นยังไงบ้าง
อันนี้ส่วน tablet
ครับ
อันนี้ส่วน docking
Docking หรือ Station ของเขา
ใช่
นะครับ
เอาส่วนนี้ก่อน
อ่า
อ่ะ หน้าตาของมันครับ
ครับ
บอกไว้ก่อนเลยว่า tablet ตัวนี้
อืม
เป็น tablet ที่มีหน้าจอขนาด สิบสามจุดสาม
สิบสามจุดสาม นิ้ว
ใช่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ
อืม ครับ
จอแบบ ไอ พี เอส
ครับ
นะฮะ ส่วนทางด้านหลัง
อืม
นะครับ วัสดุที่ใช้คุณนัท
ตรงนี้จะเป็นเหมือนกับอลูมิเนียม
อลูมิเนียม
นะครับอืม
ครับมีการเขาเรียกว่าอะไรขัดลายให้มันเป็น
กลมๆจากวงเล็กไปวงใหญ่
วงกลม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 ใช่ใช่ถูกต้องวงนี้เป็นวงใหญ่
จนจนจนสุดท้ายนี่ก็คือวงเวียนใหญ่
ตรงกลาง
ครับ
มีโลโก้ ASUS
อันนี้ก็ถือเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลย
ใช่ครับเป็นสีเงินเงิน
นะครับ ฮะ
นะฮะ ด้านบนครับ
ครับ
ตรงนี้ก็จะมีกล้อง
กล้องขนาด
กล้องขนาดไม่รู้แต่ว่าความละเอียดของมันเนี่ย <laughs> ห้าล้าน
ห้าล้านพิกเซล
ใช่ ด้านล่างกล้องครับ ช่องหรือว่ารูสำหรับระบายอากาศ
ระบายอากาศ
สำหรับด้านข้าง
ครับ
ซ้ายกับขวา
ครับ
นะครับ ก็จะมีลำโพงแบบสเตอริโอ
อ่า
จาก Sonic Master
อ๋ออันนี้เป็นการออกแบบจาก Bang and Olufsen
เขาคือ
นายแบง
นามสกุล
Bang Olufsen
ใช่ใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะดิ
ไม่รู้ไง ในเรื่องของความบางเนี่ยเท่าที่ผมมองด้วยสายตาอัน
ครับ เป็นแบบวิศวกร
อันไม่แม่นยำ <laughs> แหมแล้วก็รออยู่ ประมาณนะเจ็ดถึงแปด
ครับ
มิล
เจ็ดถึงไม่ถึงหนึ่งเซน
ไม่น่าจะไม่ถึงนะ
ครับ
ถึงถึงก็ถึงไม่มาก
อ่า
ถึงมากก็มากไม่เยอะ
ถ้าเยอะก็ไม่น้อย
ถ้าเยอะก็ไม่น้อย
พอเหอะ
อ่ะแต่มันมีการออกแบบให้มันเป็นแบบ
หลังเต่า
หลังเต่า
ครับ
นะครับทำไมต้องหลังเต่ารถทับอ่ะ
หงายไง
มันหงายท้องนะ
ใครก็ได้ไปช่วยคว่ำมันหน่อย
มันต้องเป็นแบบนี้สิ
เออ
อ่าอ่ะมาดูพอร์ตกันบ้าง
ครับ
พอร์ตแรกเลยที่เห็นตรงนี้ก็คือนี่เลยครับ
ครับ
transfer data
อ่า
เอาไว้ connect กับตัวเนี่ยตัว
station ของเขาหรือ docking
docking station เนี่ย
ครับ
พอถัดมาครับ
ครับ
นี่แหละนี่แหละ
อันนี้อะไรครับ
ที่บอกไว้ตอนแรกไง
อ๋อนี่เป็นแม่เหล็ก
magnetic
ครับ
ดี ซี connector
นี่
อ่าลองดูเลย
ปุ๊บ อ่า
อ่านี่ขนาดไม่ตรงนะ
อ้าวไม่ดูด
มันดูดแรงมันดูดแรงเอียงรับมันหน่อย
อ๋อโอเค ปุ๊บ
มันดูดเข้าไปเลยอ่ะ
ไหนอะผมอ๋อนี่
อ่า
แค่นี้
ไม่ต้องไม่ต้องใช้แรงเลยอ่ะไม่ต้องออกแรงเลย
ใช่ ไม่ต้องยัดเข้าไป
ใช่
อันนี้มันดูดเข้าไปเอง
ประคองประคองก็เข้าไปเอง
ครับ ปุ๊บดึงออกนี่แน่นเลย
น่ะเห็นไหมครับต้องจับหัว
นี่อ่า
แล้วค่อยเอาออกถัดมา
ครับ
ไม่ใช่พอร์ตสำหรับการเชื่อมต่อ
ครับ
มันเป็นเอาไว้เป็นขาล็อก
อืม
เอ้ยเอาไว้เป็นช่องสำหรับให้ขาล็อกมันลงไป
กับ station ของเขา
กับ station ของเขา
ครับ
ถัดมาก็จะคือนี่เลยครับ
ครับ
micro เอส ดี
อ๋ออันนี้เอาไว้เพิ่มหน่วยความจำ
เพิ่มได้
ครับ
นะฮะอันนี้คือทั้งหมดสำหรับด้านล่างของตัว tablet
ด้านล่างนะครับ
ใช่แล้วพอหมุนมาทางด้านซ้ายของตัว tablet
ครับ
พอร์ตแรกเลยครับมันเป็น สามจุดห้า สำหรับ headphone
แล้วก็
เขาเป็นเขาเรียกว่าอย่างนี้
two in one
two in one connector
ครับ
เสียบได้ทั้งหูฟัง
แล้วก็ไมโครโฟน
แล้วก็ไมโครโฟนด้วยเลยในรูเดียว
อืมอันนี้เป็นไซส์มาตรฐานนะครับสามจุดห้า
ใช่
มิลลิเมตร
ใช่แล้วข้างๆกัน
ครับ
ก็จะคือเก้าอี้ตัวที่เหลืออยู่เอ๊ะอะไรเป็นมินิ เอช ดี เอ็ม ไอ
อ๋อมินิที่ไหมเอ๊ะเก้าอี้ตัวที่เหลืออยู่เป็น
เอชดีเอ็มไอ ทั้งมันอย่าไปสนใจมัน
เอาไว้ต่อจอมอนิเตอร์ต่อไปนะครับ
อ่าครับ พอถัดมาตรงนี้เป็นสัญลักษณ์ที่เป็นรูปแบตเตอรี่เวลาที่เราเสียบเข้าไปก็จะเป็นอย่างนี้
ครับ ครับจะมีไฟ
เป็นไฟสีส้ม
ถ้าเราไม่เสียบก็เป็นไม่มีไฟ
ๆก็ใช่ มันต้องอย่างนั้นอ่ะถัดไปครับตรงนี้เป็นไมโครโฟนรูเล็กๆอ่าซ้ายสุดเลย
ครับ ครับ
ปุ่ม volume up down ด้านบนของตัว tablet
ครับ
อันนี้คือปุ่ม lock screen
หรือ
power on off
อ๋ออยู่ด้านบนมีปุ่มเดียว
ใช่อยู่ด้านบนด้านบนนี้มีปุ่มเดียวเลยครับ
ครับ
ยาวๆเลยไม่มีอะไรแล้วยกเว้น
อ่า ยกเว้นอะไรครับ
สองรูนี้
ครับ
สองรูนี้คือ
ไมโครโฟน
ไมโครโฟน
อ๋อจะอยู่ใกล้ๆกับกล้องหน้า
จะอยู่ใกล้ๆกับกล้องหน้า
ครับเวลาเราสปีกกับใคร
อาจจะเป็นทำการแบบ วิดีโอแชท
ใช่
ส่วนทางด้านขวาของตัวเครื่อง
ครับ
ก็ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรแล้วเขาให้มาทำไมครับ ฝั่งขวาเนี่ย ก็มันไม่มีอะไร
ไม่รู้ ให้มาทำไมเอาคืนไป เอาทางขวาคืนไป
เอานี่คือมันก็ไม่ไม่ครบส่วนประกอบเลยครับ
อ๋อ
ผมก็ถามไปงั้นแหละ
ด้านหน้าของตัวหน้าจอ ก็จะมีนี่ครับนัด
ครับ
กล้องหน้า
ครับผม
เป็นกล้องความละเอียดที่ High Def อ่าเอาไว้สกายได้
ครับ
ส่วนตัวจอเนี่ย
ครับ
เป็นจอขนาด สิบสามจุดสาม นิ้ว
อ่าเป็นจอ ไอ พี เอส
ไอ พี เอส
ทัชสกรีน
Touch Screen หนึ่ง
โอ้โห
พันเก้าร้อยยี่สิบ หนึ่งพันแปดสิบ
ครับผม
หล่อจ้าด
ดูหนัง เอช ดี ได้สบายเลย
เต็มกราฟอะตรงนี้ก็มีโลโก้ ASUS
ครับ
ด้านบนซ้ายมือ
ครับผม
นะฮะ อ่ะเรียบร้อยสำหรับส่วนของ tablet
อ่า
นะเปิดมาเป็นแบบนี้
ครับ
โอเค
จากตัวไอ้ tablet แล้ว
tablet
มาที่ตัว docking station กันบ้าง
ใช่
นะครับตัวนี้นี่ขนาดของมันก็จะเท่ากันกับหน้าจอ
นะฮะ
นะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของคีย์บอร์ดนะครับการออกแบบดีไซน์ก็จะเป็นวัสดุที่เป็นอลูมิเนียมเหมือนกันนะครับแข็งแรงเลยทีเดียวนะครับคีย์บอร์ดก็จะเป็นแบบ
อ่า อืม
chiclet keyboard
ครับ
นะครับจะมีระยะห่างระหว่างปุ่มนะครับเรียงชิดติดกันสวยเลย
อืมเหมือนทหารเลย
ทำไมครับ
แถวตรง
เขา ตุ้ม โยอุพอแล้วนะครับก็จะมีคีย์บอร์ด แป้นภาษาไทยมาให้ใช้งานเรียบร้อย
มีคีย์ไทยให้ด้วย
นะครับก็หายห่วงเลยตรงนี้
ครับ
นะครับ ด้านล่าง
อ่ะฮะ
นะครับก็จะมีไฟ แอล อี ดี นะครับใต้คีย์บอร์ด
อืม
สำหรับคนที่ชอบใช้งานในที่มืดนี่สบายหายห่วงเลย
ใช่
นะครับอ่ารวมไปถึงฟังก์ชันต่างๆก็ให้มาครบครัน
ครับ
นะครับด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็น touchpad นะครับเป็นแบบ
อ่า
multi-touch นะครับสามารถซูมเข้าซูมออกได้ scroll ขึ้น
อือฮึ
scroll ลง scroll fill ก็ได้ ก็มานะครับปุ่มคลิกซ้ายคลิกขวานะครับเขาไม่ได้ทำเป็นแบบปุ่มแยก
ครับ
นะครับจะเป็นพื้นผิวเดียวกันกับตัว touchpad นะครับแต่จะมีเส้นคั่นระหว่างกลางนะครับคลิกซ้ายคลิกขวานะครับก็สามารถใช้งานได้ง่ายนะครับ
touchpad สามารถเปิดปิดได้
อ่าสามารถเปิดปิดได้เวลาเราพิมพ์งานป้องกันมือไปโดนนะครับสามารถเปิดปิดได้ตรงนี้นะครับ
ใช่ ใช่
พอร์ตเชื่อมต่อนะครับพอร์ตแรกนี่จะเป็น
อ่า
ดี พี port
ครับผม
นะครับแล้วก็ถัดมานี่เรียงชิดติดกันนี่ก็จะเป็น ยู เอส บี สามจุดศูนย์ หรือ เอส เอส Super Speed นั่นเอง
อ๋อ screenshot
ไม่ใช่
ให้มาสองพอร์ต
ให้มาสองพอร์ตนะครับถัดมาก็จะเป็น อาร์ เจ สี่สิบห้า
ครับ
สำหรับสายแลน
Gigabit LAN
ครับผมนะครับก็จะเป็นแบบฝาเปิดปิดอย่างนี้
อืม
นะครับเพราะว่าด้วยการดีไซน์ของเขา
อ่า
นะครับเป็นแบบบางๆนะครับพอร์ตก็จะต้องเป็นแบบนี้
ใช่ ครับ
นะครับ ก็ใช้งานได้ง่ายนะครับแต่เอาออกยาก
เอาออกยากนิดนึง
<laughs> นะครับ ตรงนี้ครับ
ครับผม
ด้านนี้ไม่มีอะไรแต่ด้วยความบางนะครับบริเวณนี้
เออ
วัดด้วยสายตาอันแม่นยำของวิศวกร
ผมเนี่ย สามมิล
สามมิลใช่ไหมฮะอันนี้ฟันธงแล้วครับจากคุณไอซ์
ใช่ ครับ
นะครับใช้สายตาวัด
ถ้าไม่ถ้าไม่ผิดไม่ถูกก็อย่ามาด่ากันนะครับ
<laughs> ตรงนี้ก็ไม่มีอะไร
ครับ
นะครับไม่มีอะไรมาให้ใช้งาน นะครับไม่มีอะไรนะตรงนี้นะครับไม่มี
ไม่มีอะไรแล้วให้มาใหม่
<laughs> ก็เหมือนกับฝั่งขวาเมื่อกี้แหละ
อ๋อ
นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี บอกสถานะการใช้งานของตัวเครื่องนะครับของ
ของ อืม
ฮาร์ดดิสก์
และ
แล้วก็แบตเตอรี่นะครับสองจุดด้วยกันนะครับ
อ่า
ถัดมาก็จะเป็นพอร์ตของ เอส ดี นะครับเสียบ เอ็ม เอ็ม ซี card หรือ micro เอส ดี card ก็ได้
ได้
นะครับได้หลายขนาดนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นพอร์ตสำหรับเสียบสายอะแดปเตอร์ที่เรียกว่า
Magnetic
ครับ
ดี ซี In
ครับ connector
Connector
โอ้โห ชื่อยาวจริงๆ ตรงนี้
ครับ
เดี๋ยวลองเสียบให้ดู
อ่ะ
ว่ามันดูดปลั๊กขนาดไหน
ตรงเนี้ยไอตัวตัว docking มันดูแรงมาก
อ่า ดูดู
แรงแรงจริง
ดูนะครับ นั่น
คือถ้าเกิดมันตรงเมื่อไหร่เนี่ย
ปั๊บ
มันแรงทันที
ฟังเสียงเลย
มันเหมาะเนี่ยดึงออกยากจริง
ดูดิดึงไม่ออกด้วย ต้อง
ต้องจับหัว
ปึ๊บ โอ้โห ไม่ออก
หนักอืม
นี่
นั่นแหละ
ตรงนี้จะเป็นราง
ครับผม
นะครับสำหรับเสียบตัว Transformer เข้าไปนะครับ
อืม
ส่วนนี้นะครับจะเป็นล็อกนะครับที่เอาไว้ยึดกับตัว
ครับ Transformer
Transformer นั่นเองมี สอง จุดด้วยกันนะครับ ขาล็อกตรงนี้
อือฮึ
นะครับ ตรงกลางนะครับ ก็จะเป็นพอร์ต
Transfer Data
ใช่แล้วระหว่างตัว
tablet กับตัวเนี่ย docking
อ่า docking station นะครับ บริเวณตรงนี้นะครับ
ครับ
ตัวนี้จะเป็นปุ่มปลดล็อก
อ่าฮะ
สำหรับดึงตัว Transformer ออกไปนะครับ หรือตัว tablet ออกไปนะครับก็ตัวปลดล็อกของเจ้าเจ้าเงี้ยงนี่แหละ
อืม ครับ เงี่ยง
ครับผม
แง่ง
แง่งนี่นะครับ อันนี้
อ่า
เป็นจุกยาง
ทำไมอ่ะ
นะครับ เอาไว้รองพื้น
ก่อนแต่งหน้า
ใช่ครับ ก็ลองให้หน้ามันเนียนก่อน
หนานิดนึง
ทุยไม่ใช่ จริงๆนี่เขาเอาไว้รองนี่
อ่า
กันเหนียว
กันลื่น
อ๋อ กันลื่นนะ
เอากันเหนียวทำไมล่ะ เอาให้มันเหนียวกันลื่นเออ
เออกันลื่น เออ ถ้ากันเหนียวเนี่ยมันก็ไหลเลยครับ
ใช่
เออ ทีนี้ลองประกอบกันดูนะครับ
เอาสักหน่อยสักหน่อย
สักหน่อย
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
อ่า ปั๊บ
เอาเหลี่ยมนี้แล้วกันจะได้เห็น
ใช่ครับ
อันนี้คือ อันนี้ อันนี้คือ tablet
ครับ
อันนี้คือ Transformer
Transformer อัน
อันนี้คือ docking
Docking หรือ Book
อันนี้คือ book
รวมกันเป็น
ตอนนี้เป็น Transformer กับ
อ่า
book
กับ Book
อ่ะ ลองหน่อยแล้วกัน
ครับ
เสียบไปเลยครับ
ปึ๊บ
ปุ๊บ แป๊ก อย่างนี้
อ่า
เรียบร้อย
มีเสียงแก๊กก็คือเป็นอันว่าใช้ได้
อันนี้คือ Transformer
ก็คือนี่เหมือนกับเป็น Ultrabook ธรรมดาทั่วไปเลยทีเดียว
ใช่
นะครับ
ยิ่งถ้ามองเหลี่ยมนี้ อ่ะคือ
ฮะ
คือมองเหลี่ยมเนี้ย
ครับ
อาจจะคิดว่า เฮ้ย โน้ตบุ๊กธรรมดา
อ่า
แต่พอมองเหลี่ยมนี้ปุ๊บ
ปึ๊บ
มัน มันจะไปเป็นไอ้นี่ทันทีเลย ZenBook
ใช่
ด้วยความบางของมัน
ครับ
นะครับ
แล้วก็ดีไซน์
ใช่
นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาว่ากันในเรื่องของสเปคกันบ้างนะครับว่าสเปคจะแรงขนาดไหน
ครับ อืม
มีอะไรน่าสนใจกันขนาดไหน
จัดไป
มา ว้าบอ่า Windows แปด
อ่า
นะครับ ก็อย่างแน่นอนอยู่แล้วนะครับ อ่ะ
อืม
เดี๋ยวเราใช้ ซี พี ยู C นะครับ เพื่อเช็คสเปคนิดนึง
ดูสเปคของ ซี พี ยู
ครับ นี่เลย
ปึ๊บปึ๊บ
เบิบนะครับ ซี พี ยู ก็จะเป็น Intel นะครับ Core ไอ
อืม
ไฟว์
ไอ ไฟ
รหัส
สามสามหนึ่งเจ็ด ยู
สามสามหนึ่งเจ็ด ยู รหัส U ก็ Ultra Low Voltage
Ultra Low Voltage
ใช่
กินไฟย้อย
กินกินไฟน้อย
อ๋อกินไฟน้อย
ถ้ากินไฟย้อยในไฟดูดตายนะครับ
อ่า
สัญญาณนาฬิกาครับคุณไอซ์
ครับ แปดร้อยเมกะเฮิรตซ์
ตอนนี้ใช่ไหมฮะ
ตอนนี้คือเราไม่ได้ทำการเสียบปลั๊ก
ครับผม
แปดร้อยเมกะเฮิรตซ์
ทีนี้คุณ
แต่
คุณไอซ์จะทำการ overclock ให้ดู
ผมจะทำการ overclock
ครับผม
แบบนี้
ครับ
มันก็จะ
มาเลย
สองจุดสี่กิก
โอ้โห
ทันทีทันใด
อันนี้เป็นเป็นการ overclock แบบง่ายๆเลย
ง่ายๆเลย
ไม่ต้องอะไรมากเลย
แค่เสียบเข้าไป
แค่เสียบเข้าไปก็
overclock เลย
overclock เลย
ไม่น่าใช่
เออ ทีนี้ในส่วนของแรมครับ
ครับผม
แรมให้มาสี่กิก
สี่กิก ดี ดี อาร์ สาม
ครับผม หนึ่ง
บัส พันหก
พันหกร้อย นะครับ
แจ่มนะแจ่มนะ
ทีนี้หลายคนสงสัย
ว่า
การ์ดจอเป็นอะไร มีการ์ดจอแยกหรือเปล่า หรือมีชิป on ซี พี ยู หรือมีการ์ด on ซี พี ยู หรืออย่างไรนะครับ
อ่า
อ่า yes
ครับ
นะครับ นี่
อื
นะครับ
ม
การ์ดจอก็จะเป็น Intel เอช ดี สี่พันนะครับ
ติดมากับตัว ไอ ห้า นั่นแหละ
อ่า ติดมากับตัว ไอ ห้า Ivy Bridge นั่นเอง
นะฮะ
นะครับ ทีนี้ในส่วนของฮาร์ดดิสก์นะครับ
ครับ
ตัวนี้จะมี สอง ส่วน ส่วนที่เป็นตัว
อืม
tablet แล้วก็ตัวที่เป็น
ครับ
docking station
มันจะแยกกัน
แยกกัน
สองส่วน
แยกกันอย่างชัดเจน
แยกกันอยู่นะ
แยกกันอย่างชัดเจนเลย
แยกกัน
ทีนี้เรามาดูโดยใช้ เอช ดี Tune นะครับ
อ่า
เช็คกันเลยเห็นกันแบบชัดๆเลย
ครับ ฮาร์ดดิสก์เนี่ย
ครับ
ในส่วนของตัว tablet
ครับ
กับตัว docking เนี่ยจะมีสองส่วน
สองส่วน
แยกกันนะ
ครับ
ในส่วนของตัว tablet
อ่า
ก็คือเป็น เอส เอส ดี ห
นี่
นึ่งร้อยยี่สิบแปดกิก
อันนี้ใช้ เอส เอส ดี หนึ่ง
ใช้ เอส เอส ดี หนึ่ง
ร้อยยี่สิบแปดกิก
ร้อยยี่สิบแปดกิก
ข้างล่าง
ข้างล่างเป็นนี่เลย
ครับ
ฮาร์ดดิสก์แบบ สองจุดห้า สองจุดห้านิ้ว
ขนาด
ห้าร้อยกิก
ขนาด ห้าร้อย กิก ก็คือแบ่งเป็นสองส่วน
ใช่
ถ้าสมมุติว่าเราเอาอันนี้ออก
ก็จะเหลือแค่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิก
เป็น เอส เอส ดี
ใช่
ถ้าเราเสียบเข้ากันปุ๊บ
ปุ๊บมันจะ sync กันปุ๊บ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 มันก็จะเพิ่มอีกห้าร้อยกิก
อ่า
ใช่แล้วแยกส่วนกัน
อืม
เข้าท่านะเข้าท่า
ตัวนี้เป็นไงบ้างครับคุณไอ
ความเห็นส่วนตัว
ครับ
แบบเป็นกลาง
เป็นกลางนะครับ
ถึงจะส่วนตัวแต่เป็นกลาง
ครับ
ผมชอบตรงที่มันหนึ่ง
ครับ
ถอดได้
อ่า
เป็นส่วนของ tablet
tablet ได้
ซึ่งในตัว tablet มันเองเนี่ย
ครับ
มันใช้งานแบบ แบบด้วยตัวของมันเองอ่ะ
อ่า
ได้อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็น ซี พี ยู ที่แรง
ครับ
มี Hard Disk Solid State
ครับ
แรมก็สี่กิก
ครับ
อยู่แล้ว
คือสเปคน่าสนใจมาก
สเปคแรงนะน่าสนใจอยู่แล้ว
ใช่
แถมกับ
ครับ
สามารถลงไปเสียบกับ docking ได้
station ได้อีก
แล้วใน docking หรือ station เนี่ย
มี
ฮาร์ดดิสก์
ครับ
และมีแบต
ครับ
แยกส่วนกันด้วยอีกชุดหนึ่ง
อืม
มันเลยเป็นอะไรที่
ต้องบอกได้เลยว่า
บอกเลยว่า
สุดๆจริงๆคือตัวนี้เนี่ย ฟีเจอร์เขาก็แถม Microsoft Office มาให้ด้วย
ถูก
นะครับคือถ้าสมมติว่าเราออกไปข้างนอกถือ tablet ไปนะครับอ่า present งานอยู่นะครับต้องการจะแก้ไขอะไรสามารถเสียบปุ๊บใช้
ใช่ อืม
Office
ได้
พิมพ์งานสบายคล่องตัวเลย
ได้
นะครับตัวนี้เรียกได้ว่าน่าจะตอบโจทย์ใครหลายๆคนได้
ถึง มันจะเป็น ดูเป็นโน้ตบุ๊กก็ตาม
ครับ
น้ำหนักอาจจะเยอะไปหน่อย
ครับ
น้ำหนักโดยรวมของมันเนี่ย
ฮะ
เวลาประกอบแบบนี้
ปึ๊บ
หนึ่งจุดเก้า กิโลกรัม
ก็ไม่ถึงสองโล
แต่ ถ้าคุณใช้งานแบบนี้
ครับ
น้ำหนักมันจะเหลือแค่ เก้าร้อยห้าสิบ
เก้าร้อยห้าสิบ
กิโลไม่ใช่ เก้าร้อยห้าสิบ กรัม
อ่า
ก็แค่ไม่ถึงโล
ไม่ถึงโล
มันก็คือเบา
เกือบโลอ่ะ
ทั้งทั้งที่ข้างในมันสเปคมันแน่น
ครับ
กับจอ สิบสามจุดสาม นะ
สุดยอดมากเลยนะ
คิดดูให้ดี
ครับผม ก็ สำหรับวันนี้นะครับเราก็ต้องขอขอบคุณทาง ASUS Tech ประเทศไทยนะครับที่ส่งเจ้าตัวนี้มาให้เราได้พรีวิวให้แฟนๆชาว
ครับ
OverclockZone ได้ดูกัน
ครับ
นะครับสำหรับวันนี้เราก็น่าจะเพียงพอแต่เพียงเท่านี้
ถึงจะดูวนเวอร์กันไปบ้าง
สำหรับตัว test นะครับผลการทดสอบต่างๆเร็วๆนี้ติดตามได้ที่หน้า OverclockZone นะครับจะมีบทความอย่างละเอียดเลยนะครับ
บอกก่อนว่า สุดยอดอะ
อ่านะครับก็วันนี้เราก็ต้องขอขอบคุณที่ติดตามพวกเรา
ครับ
ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามพวกเราแล้วก็เราสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ